สวัสดีครับ ผม SeeMeCode วันนี้เราจะลองมาทำโจทย์ leetcode กันนะครับ ข้อที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด All Paths From Source to Target โจทย์เนี่ยจะให้เจ้าตัว Graph เรามา ซึ่ง Graph ในที่นี้จะเป็น DAG graph นะครับ หรือเรียกว่า directed acyclic graph มันก็คือ Graph ที่ไม่มี cycle อยู่ข้างในอ่ะถ้าเราลองดูจากตัวอย่างนี้เนาะ มันเป็น node ที่ ศูนย์ แล้วก็มา หนึ่ง แล้วก็มา สาม แล้วก็ สอง ก็จะไปที่ สาม ไม่มี direction ย้อนกลับเนาะสามไป สอง ไม่มี หรือ สอง ไป ศูนย์ ไม่มี อะไรประมาณนี้สามไป หนึ่ง ก็ไม่มี ไม่มี cycle เนี่ยในนี้แน่ๆ เนาะ หรือ สาม ไป ศูนย์ เนี่ย อะไรเงี้ยก็ไม่มี โดยที่โจทย์ก็จะบอกว่าเจ้า node ตัวเนี้ยเจ้า Graph เนี่ยมันจะมี vertices หรือ vertex เนี่ยทั้งหมด n ตัว ก็โดยที่ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวที่ ศูนย์ ไปจนถึงตัวที่ n ลบหนึ่งก็อย่างโจทย์ข้อนี้เลย ไอ้เจ้าตัวอย่างอันนี้เลยนะ มีทั้งหมด สี่ ตัวก็ n เป็น สี่ แต่ว่าตัวแรกเนี่ยเป็น ศูนย์ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น n ลบหนึ่งก็คือไปถึงสามเนาะก็มี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวพอดี โดยที่โจทย์เขาถามต้องการสิ่งที่โจทย์ต้องการคือให้เรา return all possible pathway หรือ pathway ในการเดินเนี่ยที่เป็นไปได้ทั้งหมดจากตำแหน่งที่ ศูนย์ ไปจนถึงตำแหน่งที่ n ลบหนึ่งในข้อนี้ก็คือ ศูนย์ ไปถึงสามเนี่ยมีมีกี่เส้นทาง สังเกตดีๆ โจทย์ไม่ได้ถามว่ามีกี่เส้นทางนะ โจทย์ต้องการให้เราแจกแจงมาเลยว่าออกมาเลยว่ามีเส้นทางอะไรบ้าง เพราะฉะนั้น output เนี่ยก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สามถูกไหมฮะแล้วก็ ศูนย์ สอง สาม อีกอันหนึ่งก็ ศูนย์ สอง สาม ตรงนี้เนาะก็ประมาณนี้เราลองดูได้ตาเปล่าเนี่ยเราน่าจะพอรู้แล้ว โอเค โจทย์ไม่ได้ต้องการถามอะไรที่มันเป็น num ways ถูกไหมเพราะฉะนั้น dynamic programming น่าจะ solve ข้อนี้ไม่ได้แล้ว น่าจะต้องใช้วิธีการที่เป็นเหมือนเอ่อ back เอ่อ backtracking นะครับ backtracking ก็คือสิ่งที่เราเคยทำกันมาแล้วเนาะในข้อก่อนหน้านั้นที่เป็นเอ่อ permutation หรือ subset อะไรประมาณนี้ก็เราก็จะใช้วิธีการนั่นแหละนะในการ solve ข้อนี้กัน อีกอย่างหนึ่งที่เราสังเกตได้คือเจ้าตัว graph เนี่ยตัวนี้ที่เขาโจทย์ที่โจทย์เขาให้มาเนี่ยเป็น array สองมิติเนี่ยมันเป็น graph เอ่อเรียกว่าเป็น adjacency list เรียบร้อยแล้ว ลองลองดูเนาะ index ที่ ศูนย์ มี neighbor สองตัวก็คือ หนึ่ง กับ สอง index ที่ หนึ่ง มี neighbor ตัวเดียว นั่นก็คือเอ่อหนึ่งแล้วมาที่ สาม ตัวเดียว index ที่ สอง มี neighbor เอ่อตัวเดียวก็คือ สาม เหมือนกัน ส่วน index ที่ สาม ไม่มี neighbor นะไม่มีเส้นทาง pathway ไปที่ใครเนาะก็ประมาณนี้เจ้าเนี่ยเป็น adjacency list เรียบร้อยแล้ว ก็อันนี้เราก็ถือว่าโจทย์ก็ใจดีนะให้มาเลยโดยที่เราไม่ต้องไปสร้างเจ้าตัว adjacency list เอง อันนี้ก็เป็นเจ้าตัว Graph เนาะที่เขาให้มานะครับ ก็เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เนาะ ก็มีทั้งหมด สี่ ตัว แล้วก็เริ่มที่ ศูนย์ จบที่ตัวที่สี่ลบหนึ่งนะครับ ก็ n ลบหนึ่งนั่นก็คือ สาม เนาะ ปกติเวลาเราทำโจทย์ backtracking อ่ะคือแน่นอนเราก็จะ pass เราก็จะสร้างเจ้าตัวฟังก์ชันขึ้นมาถูกไหมฮะแล้วเราก็จะ pass value ต่างๆ ลงมาเนาะแน่นอนเราก็สิ่งที่เราจะ pass ในที่เนี้ยสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมก็จะ pass ค่าหลายอย่างเข้ามา ตัวแรกที่เราจะ pass ลงมาก็คือเจ้าตัวตัว Graph มันเองแน่นอน Graph มันเองเรายังไงเราต้อง pass ลงมาอยู่แล้ว ในเคสนี้มันก็จะเป็น adjacency list เนาะที่เขาให้มา ตัวที่ สอง ที่ผมจะ pass ลงมาด้วยก็คือเจ้าตัว answers เจ้า array ของคำตอบเนี่ย ลงมาด้วย แล้วก็ตัวนี้ก็คือ sequence pass ลงมาด้วย สังเกตตรง answer เนี่ยมันจะเป็น list of list of integers นะครับ list list of list of integers ส่วน sequence ตัวนี้จะเป็นแค่ list ของ integer อย่างเดียว ตัวนี้เราอาจจะไว้ track ส่วนเจ้าตัวนี้เราจะเป็นคำตอบเนาะ โอเค source by default เริ่มต้นเราก็จะ pass ศูนย์ลงมาถูกไหมฮะ เพราะว่าเราจะเริ่มที่ตำแหน่งที่ ศูนย์ แล้วก็ target target เนี่ยเราหาได้จากอะไร เราหาได้จากเจ้าตัวเอ่อ อย่างในข้อนี้เราตอบ สาม ได้เลยเนาะ แต่ในโค้ดเนี่ยเราเราจะหา target ได้จากการที่เราเอาเจ้าตัว graph ที่เขาให้มาเนี่ย ใช่ graph เนี่ย dot length ถูกไหมฮะ ลบด้วยหนึ่งเราจะได้เจ้าตัว target มา เพราะเจ้าเนี้ย graph ที่เขาให้มาจะมีค่าเป็น สี่ ถูกไหมฮะ range ของมันลบหนึ่งมันก็จะกลายเป็น สาม เพราะฉะนั้น target ของเราก็จะเป็น สาม ตรงนี้ โอเค ก็ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเลย ลองลุยกัน อ่าแรกเริ่มเดิมทีเราเริ่มที่ node ที่ ศูนย์ อยู่แล้วเนาะ เราเริ่ม start ที่ ศูนย์ เพราะฉะนั้นผมก็จะเขียนอ่าเป็นลูกศรเอาไว้ตรงนี้เล็กๆนะครับ ว่าเราเริ่มอยู่ที่ตรงนี้ แล้วเราก็ทำการแรกเริ่มเลย ผมก็ทำการ add เจ้าเลขศูนย์เนี่ยลงไปที่เจ้าตัว sequence ของเรา เรามีเลขศูนย์แล้ว เราก็เช็คก่อนว่า ไอ้ศูนย์เนี่ย หรือเจ้าส่วน source ตัวนี้มันเท่ากับ target หรือยัง นะครับ ปรากฏว่ามันยังไม่เท่าเนาะ มันยังไม่เท่ากับ target แล้วสิ่งที่เราทำก็คือเราก็จะไปเช็คต่อว่า โอเค งั้นถ้ามันยังไม่เท่ากับ target แล้ว แล้ว neighbors มันมีหรือเปล่า ปรากฏว่ามันมี neighbor อยู่ สอง ตัว ก็คือ หนึ่ง กับ สอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอะไรครับ วน loop นะครับ มันก็จะเป็น for loop เนาะ for loop วนที่ หนึ่ง กับ สอง เพราะฉะนั้นตอนที่วน loop ปุ๊บ ข้างใน for loop เรา เราก็จะต้อง call ไอ้เจ้าตัวฟังก์ชันเนี่ย entire function เนี่ยซ้ำใหม่อีกรอบ แต่เปลี่ยนจาก source ที่เป็นศูนย์เนี่ยให้กลายเป็นไม่ หนึ่ง ก็ สอง อยู่ที่ว่าตัวไหนเริ่มก่อนอ่ะสมมุติว่าเราเริ่มที่ หนึ่ง ก่อน ผมก็จะ call เจ้าฟังก์ชันเนี่ย ใหม่ทั้งหมดเนาะในเจ้า for loop เรา แล้วเราก็จะเริ่มที่ pass source ที่เป็น หนึ่ง เข้ามา เพราะฉะนั้น layer ของการ call ก็เปลี่ยนไปแต่ผมเลื่อนเจ้าลูกศรนี้แล้วกันตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แต่ว่ายังไงเราต้อง backtrack กลับมาที่ศูนย์เนาะ โอเค วัน source ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งละ Source นี้เป็น หนึ่ง สิ่งที่เราทำต่อเนื่องเลย เราก็จะ add เลขหนึ่งเข้าไปในเจ้าตัว sequence เลยเนาะ แล้วเราพอ add เสร็จปุ๊บเราก็เช็คว่า เออ มันเท่ากับ target หรือยัง เจ้าหนึ่งเนี่ย ปรากฏว่าหนึ่งเนี่ยมันยังไม่เท่ากับ target เพราะ target เป็น สาม ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะทำต่อไปก็คือว่าเราก็จะไปเช็คว่าไอ้เจ้าหนึ่งเนี่ยมันมี neighbors หรือเปล่า ปรากฏว่า หนึ่ง มี neighbors นั่นก็คือ สาม ตัวเดียวเนาะ แต่ยังไงก็ตามมันก็ยังเป็น list อยู่ list ที่มี สาม อยู่แค่ตัวเดียว มันเราก็ยังต้อง for loop อยู่ เพราะฉะนั้นผมก็จะวน loop รอบเจ้า list ตัวนี้ที่มีแค่ตัวเดียวนั่นแหละ เพราะฉะนั้นมันก็จะลงมาที่สาม อ่า source ของเราก็จะเปลี่ยนไปแล้ว มันก็จะกลายเป็น สาม อยู่ตรงนี้ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ทำการ add สาม เข้าไปเลยเนาะ add สาม เข้าไปในเจ้าตัว sequence เลย พอ add สาม เข้าไปใน sequence เสร็จปุ๊บ ผมก็ถามตัวเองว่าในในโค้ดนั่นแหละไม่ถามตัวเองนะ ถามว่าไอ้เจ้า source ตัวนี้มันเท่ากับเจ้าตัว target หรือยัง ปรากฏว่า source ตัวนี้มันเท่ากับเจ้าตัว target แล้วนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเลยครับ เราจะทำการ clone clone เจ้า sequence ตัวนี้ทั้งก้อน clone มันนะ แล้วก็ไป add เอาไว้ในเจ้า array answers ตัวนี้ answers array ตัวนี้วันนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ สาม ที่ถูกโคลนนะ add อยู่ที่เจ้าตัว answers ตัวนี้ โอเค เราไม่จำเป็นต้องเช็คต่อแล้วว่า สาม เนี่ยมี neighbor หรือเปล่า เพราะว่าโจทย์ข้อนี้มันการันตีเนาะว่ามันเป็น DAG นะครับ เป็น directed uh, acyclic graph นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องเช็คอะไรแล้ว ผมสามารถที่จะ return กลับขึ้นมาได้เลยเนาะ ถ้าเกิดผม return กลับขึ้นมา เราก็จะกลับขึ้นมาอยู่ที่ layer ที่ หนึ่ง ตรงนี้เนาะ แน่นอนเราวน loop อยู่ loop เรายังไม่เสร็จเนาะที่ layer นี้เนาะ สิ่งที่เราจะทำต่อเนื่อง ผมก็จะบอกว่าโอเคหลังจากที่เรา call entire function นี้ไปแล้ว สิ่งที่เราทำก็คือเราก็ทำการ remove ตัวสุดท้ายของ sequence ออก ผมจะทำการ remove เจ้าตัวสุดท้ายของ sequence ออกเนาะ มันก็จะเหลือแค่เจ้าตัว ศูนย์ กับหนึ่งอ่ะประมาณนี้ แล้วเราก็จะวน loop ต่อ ปรากฏว่าตอนที่เราวน loop ต่อมันมีแค่ item เดียวถูกไหมที่ layer นี้มัน หนึ่ง มันมีแค่ สาม ตัวเดียวที่เป็น neighbors เพราะฉะนั้น loop มันก็จะหลุด loop มันก็จะหลุดเนาะ แล้วเราก็ return function นี้กลับขึ้นไป แต่พอมัน return function นี้กลับขึ้นไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันก็จะ backtrack กลับขึ้นมาที่ ศูนย์เนาะ ซึ่งไอ้เจ้า layer ที่ศูนย์เนี่ยเรายังวน loop ต่อเรายังวน loop อยู่ถูกไหมฮะเราวน loop รอบ neighbor มันก็คือ หนึ่ง กับ สอง ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำตรงนี้ก็คือผมก็จะบอกว่าโอเค เราเพิ่ง traverse ลงไปที่ layer นี้ถูกไหมมันเราจะลบตัวสุดท้ายของ sequence นี้ออกเหมือนกันเนาะผมก็จะทำการลบตัวสุดท้ายของ sequence นี้ออก มันก็จะเหลือแค่ sequence ที่เป็นศูนย์ตัวเดียวเนาะอ่ะเราต้องวน loop ต่อเนื่องถูกไหมครับอ่าเราก็จะมาวน loop มาที่ สอง พอเราวน loop ที่ สอง ปุ๊บอ่าเราก็จะแน่นอนคือเราก็จะ call recursive ที่สองเนาะเพราะฉะนั้นผมก็จะเลื่อนเจ้าตัวไอ้ลูกศรเล็กๆเนี่ยมาอยู่ที่ สอง โอเค source ของเราก็จะเปลี่ยนโดนเปลี่ยนเป็น สองแล้ว อ่ะ พอเราลงไปที่เจ้าตัวฟังก์ชัน recursive function ของเราที่ สอง สิ่งที่เราทำอย่างแรกเลยคืออะไร เราก็จะ add สอง เข้าไปในเจ้าตัว sequence ของเราถูกไหมฮะ ผมก็จะ add สอง เข้ามาในนี้อ่ะ sequence เป็น สอง แล้ว เรียบร้อย แล้วเราก็ถามด้วยว่า หลังจากนั้นเราก็ถามว่า source มันเท่ากับ target หรือยัง ปรากฏว่า สอง มันก็ยังไม่เท่ากับ สาม เนาะสองกับ สาม ยังไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็จะไปดูว่าไอ้สองตัวนี้มันมี neighbor หรือเปล่า ปรากฏว่า สอง มี neighbor นั่นก็คือ สาม สาม เป็น neighbor ของ สอง แต่ว่ามันเป็นตัวเดียว แต่ต่อให้มีตัวเดียวมันก็เป็น list อยู่ดี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวน loop นะครับ วน loop ที่มีตัวเดียวนั่นแหละ โอเค สิ่งที่เราทำก็คืออะไร เราก็วน loop เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออ่ะเดี๋ยวผมวน loop สมมติว่าผมวน loop รอบตรงนี้นะ เราก็จะดึง สาม ขึ้นมาแล้วในข้างใน loop เรา เราก็ส่ง สาม เนี่ยลงไปในเจ้าตัว entire function ของเรา เนาะ เพราะฉะนั้น source ตรงนี้ก็จะโดนเปลี่ยนเนาะ เป็น สาม โอเค อันนี้เราอยู่ที่ state นี้เนาะ state ที่ source เป็น สาม อ่ะ พอ source เป็น สามปุ๊บสิ่งที่เราทำคืออะไรครับ อย่างแรกเรา add เข้าไปในเจ้าตัว sequence เลยเนาะ อ่าสามก็จะโดน add เข้ามาในนี้ปุ๊บทันทีเนาะ แล้วก็ถามว่า source เนี่ยเท่ากับ target หรือยัง ปรากฏว่า source กับ target เท่ากันแล้วเพราะสิ่งที่เราทำคืออะไร เราก็จะโคลนนะครับ เราก็จะโคลนเจ้าตัว sequence เนี่ยทั้งก้อนนะกลับเข้าไปในเจ้าตัว answers เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นศูนย์ สอง แล้วก็ สาม ถูกโคลนเข้ามาในนี้ อ่ะหลังจากนั้นเราก็วน loop นะเราเราไม่ไม่ให้มัน loop โทษที เราต้องมาเช็คถึงไหมปกติเราต้องมาเช็คว่า สาม มี neighbor หรือเปล่า แต่ในเคสนี้คือเราเจอ target แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเช็คอะไรทั้งนั้นนะครับมันมันการันตีอย่างที่บอกมันเป็น DAG เนาะเป็น DAG เพราะฉะนั้น ผมก็ทำการ return state นะกลับขึ้นมาที่หลุดเรียกว่าไง return เจ้าตัวฟังก์ชันนี้ขึ้นมา มันก็จะกลับมาขึ้นมาที่ สอง นี่เราอยู่ที่ layer สองแล้ว โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น source ก็จะเปลี่ยนเป็น สอง เนาะ โอเค แล้วเราก็ ทำการอะไรครับ หลังจากที่เรา call เจ้าฟังก์ชัน recursive ลงไปที่เลขสามแล้ว เราต้องทำการลบตัวสุดท้ายของเจ้าตัว sequence ออกเนาะ ผมก็จะทำการลบตรงนี้ออก มันก็จะกลายเป็นแค่ ศูนย์ กับ สอง เนาะ หลังจากนั้นเราก็ พยายามที่จะเรียกว่าวน loop เพื่อไปดู neighbor ตัวถัดไปของ สอง แล้วปรากฏว่า สอง ไม่มี neighbor แล้วถูกไหมฮะสองไม่มี neighbor แล้ว เพราะฉะนั้น loop นี้มันก็จะหลุดถูกไหมฮะแล้วมันก็จะ return กลับ state กลับขึ้นมาที่ ศูนย์ ตรงนี้อ่ะ source ตรงนี้ก็จะกลายเป็น ศูนย์ โอเค source ตรงนี้กลายเป็น ศูนย์ แล้ว ปรากฏว่า ศูนย์ มันเมื่อกี้มันตอนแรกมันไปที่ หนึ่งถูกไหมมันไปที่ สอง มันต้องไปตัวถัดไปที่เป็น neighbor มันปรากฏว่ามันไม่มี neighbor แล้วถูกไหมทุกอย่างก็จบ เพราะฉะนั้นมันก็จะหลุด loop ออกไปนะครับจังหวะที่หลุด loop ออกไปนะสังเกตดูเราก็จะได้คำตอบออกมาเรียบร้อยแล้ว answers ศูนย์ หนึ่ง สาม และ ศูนย์ สอง สาม เป็นคำตอบเรา เราก็สามารถที่จะ return เจ้าตัว answer ตัวนี้ได้ โอเค อันนี้ก็คือวิธีการคิดเนาะ ก็ผมก็จะทำการสร้างเจ้าตัว answers array ขึ้นมาก่อนเนาะ เป็นตัวที่เราจะ return ออกไปนะครับ ก็ให้มันชื่อว่า ans ไปเลยแล้วกันตามที่เราเขียนเอาไว้นะครับ แล้วก็จะมี list อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น list ของ integer ธรรมดาเดี๋ยวผมลบเอาตรงนี้ออกปึ๊บก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ก็ให้ชื่อว่าเป็น sequence แล้วกันนะครับ sequence เท่ากับ new array list เหมือนเดิม โอเค หลังจากนั้นเราก็จะ call เจ้าตัว recursive function ของเราเนาะนี่ผมให้ชื่อมันง่ายๆแล้วกันว่าชื่อเป็น D F S แล้วเราก็จะส่ง answer เข้าไป เราจะส่งเจ้าตัว sequence ลงไป ส่งเจ้าตัว graph ลงไปด้วยที่เขาให้มา ตัวนี้มันก็จะเป็น adjacency list อยู่แล้วเนาะ แล้วเราก็จะส่งตัว source นะครับ source เริ่มต้นก็จะเป็นตัวที่ ศูนย์ ส่วน target ของเราก็คือเจ้าตัว graph เนี่ย dot length ลบหนึ่ง อันนี้ก็คือ target ของเรา แล้วเราก็ expect ว่าทุกอย่างเนี่ยจะโดน process อยู่ในนี้จนทำให้เจ้าตัว answer ตัวนี้มีคำมีคำตอบมาเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการ return เจ้าตัว answer ประมาณนี้อ่ะหลังจากนั้นเราก็จะทำการสร้างเจ้าตัว D F S ตรงนี้ก็จะเป็น void เนาะ แล้วเราก็จะมีเจ้าตัว D F S อยู่ แล้วเราก็จะส่งก็ทำการ copy มาเลยเนาะ ก็จะเป็น answers sequence graph เอ่อเอาตะกี้เราส่งอะไรไปก่อนนะ graph ถูกแล้ว โอเค ก็จะเป็น graph แล้วก็ source แล้วก็ target นี่ก็จะเป็น source แล้วก็ int target โอเค ก็ตาม process ของเราเมื่อกี้เนาะ สิ่งที่เราจะทำเลยอย่างแรกตอนที่เราลงมาก็คือเราก็จะ add เจ้าตัว source เนี่ยลงไปในเจ้าตัว sequence เลย ผมก็ทำการ add เจ้าตัว source นี่ลงไปเลย โอเค แล้วเราก็จะเช็คว่าเจ้า source เนี่ยมันตัวเดียวกับเจ้าตัว target หรือยังนะครับ ถ้ามันเป็นตัวเดียวกันแล้ว เราจะทำอะไร เราก็ทำการโคลนมันเข้าไปใน answers ผมก็จะเรียกเจ้าตัว array ตัวนี้เนาะ dot add นะครับ แล้วก็ใส่ array list เข้าไป โดยที่เราก็จะส่งเรียกว่า add เจ้าตัว sequence ตัวนี้เข้าไปในข้างในตัว array list เลย แล้วเราก็ทำการ return นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้อ่ะในกรณีที่มันยังไม่เท่ากับ target เราต้องทำการเช็คว่ามันมี neighbors หรือเปล่า ผมก็ได้ทำการดึงค่า neighbors มันออกมาจากเจ้าตัว graph เนาะ มันก็จะเป็น n e i g h b o r s แล้วกัน neighbors นะครับ เราก็จะดึงขึ้นมาจาก graph เราก็จะใส่เจ้าตัว source เข้าไป โอเค แล้วเราก็จะเช็คก่อนด้วยเนาะว่าไอ้เจ้า neighbors ตัวเนี้ยมันเป็น null หรือว่ามัน empty หรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมก็จะเช็คว่าเออถ้าเกิดมันเป็น null นะ หรือว่า length ของมันเป็นศูนย์พูดง่ายๆคือมัน empty เราก็จะไม่ทำอะไรนะครับ เราก็จะทำการ return ออกไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ empty เราก็ต้องมาวน loop รอบมันเนาะ ผมก็จะทำการวน loop รอบมันก็เป็น index i เท่ากับศูนย์ i น้อยกว่า neighbors dot length แล้วก็ i บวกบวก โอเค เราก็ทำการ get นะครับขึ้นมาค่าขึ้นมาจากเจ้าตัว neighbor ของเรา ตัวนี้มันก็จะเป็น node นะหรือเป็น vertex ก็ได้จะชื่อว่าเป็น vertex แล้วกัน ขึ้นมาจากเจ้าตัว neighbor เนาะที่ index i อ่ะแล้วเราทำอะไรครับ เราก็ต้องทำการเรียกเจ้าตัว entire function นี้ใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะ ก็จะเป็น D F S เราก็ส่ง answer เข้าไป ส่ง sequence เข้าไปนะครับ ส่ง graph ส่ง source ในที่นี้เราต้องส่ง vertex เข้าไปแล้วอ่ะแล้วเราก็ส่งเจ้าตัว target number ของเราเข้าไปเหมือนเดิม โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการอะไรครับ พอเจ้าไอ้นี่มันเราเรียกเสร็จเรียบร้อยเราทำการ remove ตัวสุดท้ายออกจากเจ้าตัว sequence เนาะ แล้วก็ทำการ remove last ก็จะเป็น remove uh, sequence นะครับ dot size ลบหนึ่งก็เป็นการ remove ตัวสุดท้ายออกไป โอเค ก็ประมาณนี้นะ โค้ดทั้งหมดน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวผมลองเช็คด้วยตาเปล่าอีกทีหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวเราลองรันดูเลยดีกว่าอ่ะตัวนี้น่าจะผิดนิดหน่อยนะเดี๋ยวลองดูนิดนึงว่ามันมีอะไรผิด โอเค A N D นะครับไม่ใช่ N S ไม่ใช่ A N D โอเค ก็ประมาณนี้นะเราลอง submit ดูนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เราหวังว่าน่าจะพอเข้าใจกันนะครับ โจทย์ backtracking อีกแล้วนะครับ
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดใครมีตรงไหนสงสัยหรือติดอะไรหรือว่ามี solution ที่ดีกว่าก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เนาะใต้คลิปนะครับ วันนี้ก็เท่านี้แหละครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ